สวัสดีค่ะ วันนี้จะพามาดูแหด้ายทอโรงงานเกรด A ขนาดตาเซนครึ่งความลึกสิบศอก เซนครึ่งของทางร้านจะมีตั้งแต่หกศอกเจ็ดศอกแปดศอกเก้าศอกและสิบศอกนะคะสำหรับผืนนี้จะเป็นผืนความลึกสิบศอกความยาวเนื้อแหสิบศอกห้าเมตรขึ้นเพลาแล้วก็จะเหลือเก้าศอกสี่เมตรห้าสิบรวมเพลา ขนาดตาเซนครึ่งด้ายเบอร์สองถี่ยิบเลยค่ะ เป็นแหทอโรงงานเกรด A สี่เสาเย็บผนึกข้างสี่ข้าง ด้ายเบอร์สอง เนื้อนุ่มหวานง่ายบานดีเซนครึ่ง หนึ่งจุดห้า เซนอันนี้รอยผนึก รอยผนึกของเราแน่นหนาใช้ด้ายควันทับอย่างดีไม่ขาดง่าย ตัวนี้ลูกค้าไปถึงสามารถหว่านได้เลยไม่ต้องถ่วงก่อนการใช้งานเพราะว่าเป็นทอโรงงานเกรด A ทอแน่นเนื้อนุ่มและก็บานดีไม่เป็นดอกบุ้งค่ะ เพลาสวยเพลาลึกของร้านชลิตาการค้าจะเน้นเป็นเพลาลึกนะคะ มีหลายขนาดแหทอโรงงานเกรด A เรามีตั้งแต่เซนครึ่ง เซนเซนสองเซนครึ่งถึงหกเซน สนใจตัวไหนก็ทักเข้ามาลูกแหก็จะเป็นลูกเหล็กชุบตะกั่ว ลูกตะกั่วแท้ทางภาคกลางไม่มีจัดทำ หรือใครผ่านไปผ่านมาจะมาแวะชัยนาท ทางหลวงหมายเลขสามสิบสองขาเข้ากรุงเทพ เลยโรงงาน เอส ซี เอส มา พิกัดร้านขายแหร้านชลิตาการค้าพิมพ์ใน Google Map ได้เลย แวะมาเลือกได้เลยร้านเรามีทั้งแหเอ็นแหด้าย อวนลากปลาอวนล้อมปลาด่างกักกั้นปลาถ้าจะซื้อแหซื้อคอนโดเดินลงเข้ามาเลยนะคะเพราะแหเราจะอยู่ในบ้านมีทุกขนาดเลยจะอยู่ในถัง ส่วนที่ราวนี้จะเป็นตัวโชว์ที่โชว์ให้ลูกค้าเลือกเพราะถ้าไม่ห้อยโชว์ลูกค้าบางท่านก็ไม่รู้ว่ามีแหขาย นี่ค่ะ หรือจะโทรมาได้เลยที่เบอร์โทรที่ขึ้นหน้าจอนี้ ร้านชลิตาการค้าจังหวัดชัยนาท เบอร์โทร ศูนย์ แปด เก้า เจ็ด ศูนย์ สี่ เก้า เก้า หก สาม สวัสดีค่ะ